ก็สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับ หลังฝนตกก็มาดูกระรอกนะครับ มาชมกระรอก ลงมากินมะม่วงกันนะครับ ก็มีกระรอกคิ้วขาวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ลงมาเป็นตัวแรกนะครับ น่ารักนะครับ เขาตกใจ ได้ยินเสียงนกกระปูดร้องหรือเปล่าครับ กระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ ก็อาจจะมี เสียงรถนะครับ เสียงรถดังหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมอยู่ติดถนนนะครับ ติดถนน ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านนะครับเนาะ ขอโทษทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมมองเห็นกระรอกหลายตัวอยู่นะครับ แต่ ยังไม่กล้าลงมานะครับ กระรอกตัวนี้ก็คงจะ อายุ น่าจะปีกว่าๆแล้วนะครับ ดูท่าทางก็น่าจะ มีอายุมากแล้วนะครับ กระรอกตัวนี้ มองดูคล้ายๆกับเจ้าตัวเล็กนะครับ อยู่ข้างบน ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เป็นกระรอกคิ้วขาวเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับกระรอกสองตัวเนี่ย ค่ำแล้วก็ เริ่มลงมาแล้วนะครับเริ่มลงมาหลายตัวแล้วนะครับ ดูซิว่ากระรอก จะกล้าลงมา กินมะม่วงไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งห่างเขาแค่3 เมตรนะครับประมาณ3 เมตรได้นะครับ กระรอกพวกนี้เป็นกระรอกตามธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะบางตัวเนาะบางตัวก็อาจจะไม่คุ้นคนนะครับบางตัวก็อาจจะคุ้นคนนะครับ สงสัยจะมีแค่ตัวเดียวนี่มั้งนะครับ ที่กล้าลงมานะครับ นอกนั้นก็ ยังไม่กล้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ